ใจอีกไหมคะ เกี่ยวกับบาดแผล
เดี๋ยวคุณแม่ขอให้ท่านทนาย
คุณแม่เคลียร์ไหมคะคุณแม่เคลียร์จากปัญหา
เคลียร์มากๆเลยพักผ่อนไม่พอขอให้ท่านเดชาเป็นคนพูดได้ไหมคะ
ได้ค่ะทนายเดชาครับหลังจากที่เราได้ดูได้ฟังผลการชี้แจงของทางเจ้าหน้าที่นิติเวชและตำรวจแล้วนะคะแล้วเวลานี้เราเคลียร์ข้อสงสัยได้บ้างหรือยังคะ
ครับแยกออกเป็น3ส่วนนะฮะส่วนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอนิติเวชตำรวจ นะทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเองก็ได้ตอบคำถามทุกคำถาม นะครับอะไรต่างๆนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่อะไรที่หัวใช่ไหม นะแล้วก็ตา ฟันหลอฟันหัก นะครับนะบาดแผลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่างๆแล้วก็ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็น ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบฟันก็ปกติ นะครับ แล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างๆไม่มีนะครับนะอันนี้ก็คือหลักๆนะ เท่าที่เราจะพอพูดได้นะครับในส่วนของหมอ ส่วนของการสืบสวนเนี่ยนะวันนี้ก็มีทั้งผู้บัญชาการ โฆษกตำรวจนะผู้การสืบภาคหนึ่ง แล้วก็ คณะตำรวจประมาณเท่าที่จำได้ประมาณ16 คน ก็อธิบายว่าได้ทำการสืบสวนไปแล้วเนี่ยพยานน่าจะประมาณเกือบ100 ปากแล้ว95 ปากเนี่ย นะครับ กล้องวงจรปิดนี่ก็มากมายเยอะแยะมากมายนะจัดเป็นกลุ่มนะครับนะฮะแล้วก็คลิปต่างๆทางโซเชียล น่าจะเป็นร้อยไม่เกือบ200คลิปอะไรต่างๆนี่ก็เอาไปวิเคราะห์อะไรหมด นะครับการสืบสวนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการสืบสวนอยู่นะครับ นะครับกำลังสืบสวนอยู่นะในส่วนของงานด้านการสอบสวนได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ ทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญ นะแล้วก็ทุกวันนี้ยังรอผลพศ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณอีก19รายการนะครับที่จะมาประกอบสำนวนก็คือสรุปตอนนี้ง่ายๆ ตำรวจยังไม่มีการสรุปคดีนะครับว่า ข้อหาอะไรๆต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะ ก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราฟังแล้วตำรวจเขาชี้แจงหมดแล้ว นะไม่มีอะไรที่เป็นความลับที่เขายังไม่ได้แจ้งให้เรา หลักๆประมาณนี้ครับนะครับ นะแล้วก็ตำรวจบอกว่า รอผลต่างๆรอคำให้การรอกล้องรอผลพิสูจน์พศต่างๆถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงใครบนเรือก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ
ในส่วนของแผลขนาดใหญ่ที่อยู่ที่ต้นขาค่ะที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองก็บอกว่ามีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจที่อื่นเนี่ยวันนี้ผลออกมาหรือยังและเป็นจากวัตถุสิ่งใดคะ
ครับ ครับ ก็คือแล้วที่บอกว่าแผลลึกไปถึงกระดูกใช่ไหมนะไปดูภาพดูอะไรนะเป็นไงไม่เป็นความจริงนะ
ใช่ค่ะ
นะ เป็นเอ็นไม่เป็นความจริงที่ลึกไปถึงกระดูกไม่เป็นความจริงแล้วก็ตรวจแล้วก็ไม่มีเศษโลหะ ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนการเน่าเปื่อยเนี่ยเป็นไปตามปกติ ไม่พบอะไรนะเขาเรียกอะไรรอยช้ำ
รอยช้ำ
นะตามที่เป็นข่าวนะไม่พบ นะครับการเน่าเปื่อยตาถลนลิ้นจุกปาก
ก็เป็น
เรื่องปกติ
เรื่องปกติ
นะครับนะแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้แล้วคุณแม่ยังจะยืนยันในการนำร่างของคุณแตงโมไปส่งชันสูตรซ้ำที่สถาบันอื่นอยู่ไหมคะ
ผมได้คุยกับคุณแม่แล้วนะครับคุณแม่ได้ไปยื่นเรื่องกับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอันนั้นก็ดำเนินการต่อไปเพื่อความโปร่งใสโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ นิติเวชตำรวจก็ยินดีเพื่อความโปร่งใส นะครับให้นิติวิทยาศาสตร์และก็ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมดำเนินการต่อไป นะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับของสังคมเพราะหลายคนก็ยังคลางใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานตำรวจนะครับ
แบบนี้ถ้าเกิดผลออกมาในภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะตรงกันหรือคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเนี่ยมันจะส่งผลต่อการนำไปประกอบสำนวนคดีของตำรวจไหมคะว่าเขาจะเลือกผลของที่ไหน หรือว่าเขาเลือกไว้แล้ว
ถ้าผลมันใกล้เคียงกันก็คงจะไม่มีผลต่อรูปคดีแต่ถ้าเกิดว่าผลมันขัดกัน ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน ว่าจะเลือกผล การชันสูตรพลิกศพของ ที่ไหนนะครับ
แสดงว่าการผ่าครั้งที่สองนี่คือเพื่อไขข้อข้องใจของสังคมใช่ไหม
ใช่ครับนะครับเพื่อไขข้อข้องใจของสังคม
ตัวบาดแผลที่ขาค่ะสรุปแล้วทางนิติเวชได้บอกไหมคะว่ามันเกิดจากไปถูกกับอะไรอะคะ
ใช่ไหม
เขา
เขาว่าไงเอาพูดดังๆ
ไม่ได้บอก คือเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเกิดจากอะไร
อ๋อบอกครับเขาบอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือหางเสือหรืออะไรไม่ได้บอก
แต่เขาบอกใช่ไหม ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเกิด ล่วงล้ำจรรยาบรรณของหมอเพราะหมอไม่ได้นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุก็บอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่ได้บอกเป็นอะไรแต่ไม่ได้ลึกไปถึงกระดูก
ครับครับ
นะมันเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเอ็น
เอ็นเท่านั้นนะครับ
มีการบอกไหมครับว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเสียชีวิต
ก่อนเสียชีวิต
ก่อนครับก่อน
แต่ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเกิดบนเรือหรือหลังจากตกเรือนะครับ
ในมุมมองของทนายอะค่ะในเมื่อแพทย์เขาระบุวัตถุที่ทำให้เกิดแผลแบบนั้นไม่ได้เนี่ยมันเสียเปรียบต่อการสู้คดีของเราไหมคะ
นี่หลักๆ ยังไงเนี่ย
ในมุมมองของทนายอะค่ะถ้าเกิดแพทย์เขาระบุไม่ได้เนี่ยมันเสียเปรียบต่อการต่อสู้คดีของเราไหมคะหรือจริงๆข้อหาก็ไม่น่าเปลี่ยนหนักกว่านี้แล้ว
ไม่เสียเปรียบครับผมได้คุยกับผู้การสืบของภาคหนึ่งแล้ว ต้องไปเอาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ กับบาดแผล นะครับ คำถามนี้ที่ท่านถามผมได้ถามท่านผู้บัญชาการแล้วแล้วก็ผู้การสืบภาคหนึ่งก็ได้อธิบายแล้วก็ไปนำพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ นะครับ
แล้วทางตำรวจสืบสวนมีการสรุปหรือยังคะว่าไอ้พยานหลักฐานต่างๆที่เอามาประกอบมันน่าจะไปผูกกับวัสดุอะไรได้บ้างแล้ว
หมายถึงบาดแผลใช่ไหม บาดแผล พนักงานสอบสวนแล้วก็ ผู้การสืบสวนภาคหนึ่งยังไม่ได้สรุปครับ อย่างระหว่างรวบรวมอยู่ตอนนี้รอผลพศอีก19รายการ แสดงว่าเยอะมาก
19 รายการนั้นคืออะไรบ้างอะคะทางเจ้าหน้าที่ได้บอก
ก็เยอะแยะไปหมดนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อไม่ว่าจะเป็น
ไอ้กล้องวงจรปิดไอ้กล้องนั่น
กล้อง ไอ้กล้องวงจรปิดหรืออะไรต่างๆนะเยอะแยะอีกหลายรายการครับ
จะเอาศพน้องร่างของน้องแตงโมไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ครับที่
อันนี้ก็เดี๋ยวจะปรึกษาคุณแม่ก่อนนะครับปรึกษาคุณแม่ก่อนว่าจะ นำศพไปเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่งเสร็จจากงานศพเหนื่อย ไหม เหนื่อยมากคุณแม่เหนื่อยมากก็ขอคุณแม่พักก่อนก็จะเริ่ม คุณแม่เหนื่อย
คุณทนายครับวันนี้เนี่ยการชี้แจงของแพทย์นิติเวชเนี่ยได้ชี้แจงขั้นตอนตั้งแต่แรกที่ คุณแตงโมมาถึงที่สถาบันและมีการบันทึกภาพก่อนที่จะลงมาใช้มีดในการชันสูตรเนี่ยมีการชี้แจงละเอียดครบถ้วนไหมครับ
ครับนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะ เหตุที่เป็นมีเรื่องดราม่าทางโซเชียลเนี่ยเพราะว่าอะไรนะ ภาพที่หลุดรอดออกไปเนี่ยเป็นภาพที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดศพ นะครับมันก็มีอะไรติดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยเกิดดราม่ามีรอยอะไรฟกช้ำ อะไรเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้ถ่ายภาพก่อนและหลัง ในการชันสูตรพลิกศพเขาเนี่ย เขาได้ทำการทำความสะอาดหมดนะครับนะตามขั้นตอนของนิติวิทยาศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏทางสื่อที่มีร่องรอยนะฟกช้ำ
ฟกช้ำ
เหมือนถูกทำร้ายร่างกายถูกขวดอะไรวายถูกตีหัวอันตรายต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพที่มันติด
วายตี
อะไรต่างๆขยะในน้ำอะไรมาซึ่งเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาด นะและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ว่า ทั้งร่างกายทั้งใบหน้า นะลำตัวทั้งหมดเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่เนี่ยวันนี้เขาได้อธิบายอย่างชัดเจนว่า เขาได้ทำการ ทำความสะอาดแล้วก็อะไรลอกเนี่ย
ลอกหนัง
ลอกหนังทั้งหมดออกมา
ที่มันเสีย
มันจะออกมาเลยจะเห็นเลยว่าไงไม่มีรอยช้ำเลยเขาอธิบายอย่างละเอียดวันนี้แพทย์ทั้งหลายคนนะ
รอยฟกช้ำ
รวมทั้งหมอคนที่ผ่าด้วย
คำอธิบายเนี่ยตอนนี้ ชี้แจงไปยังทางคุณทนายกับคุณแม่หรือยังครับว่า สาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงโมเนี่ยเกิดจากอะไรครับ
จมน้ำตายครับคือขาดอากาศนะครับนะส่วนบาดแผลที่บริเวณที่ขาก็จำไม่เป็นด้านขวาเนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำให้ตายแล้วก็ไม่ได้ลึกถึงกระดูกนะเพราะฉะนั้นข่าวที่แชร์ทางโซเชียลนั้น อันนั้นไม่เป็นความจริงวันนี้จะเห็นแล้วนะ ครับไม่เป็นความจริง
การตั้งข้อสังเกตจนกระทั่ง ขาดความเชื่อมั่นในด้านนิติเวชคุณทนายอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่ให้ข่าวในเรื่องนี้ว่าฟันน้องหักมั่งหรืออะไรยังไงมั่งเนี่ยอยากจะบอกอะไรไหมทำให้สังคม